รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการดูดีมีธรรม กับดิฉันกาญจนา อภุสุวรรณค่ะเรามานัดพบกันเช่นเคยค่ะพร้อมธรรมะที่เราคัดสรรนำเสนอให้คุณวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วกลับมานะคะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ช่วงนี้เราร่วมสร้างกุศลด้วยการเป็นผู้บอกบุญค่ะเพื่อแผ่พระพุทธศาสนากันนะคะในช่วงธรรมนำบุญไปรับชมกันได้เลยค่ะ สัปดาห์นี้เรามาชมเรื่องราวของวัดห้วยสามพันนามตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับวัดที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ค่อยๆก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆศาสนสถานเพื่อให้เป็นอีกหนึ่งวัดที่สมบูรณ์และอีกหนึ่งสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนจะได้มาร่วมทำบุญปฏิบัติตนให้ถูกคลองคลองธรรมในฐานะพุทธมามกะและให้พระภิกษุสงฆ์ได้ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆตามหลักพระธรรมวินัยด้วยค่ะซึ่งวัดห้วยสามพันนามแห่งนี้มีประวัติที่น่าสนใจอีกทั้งกิจกรรมบุญอะไรที่กำลังจะมีขึ้นนั้นเราไปชมไปทำความรู้จักวัดห้วยสามพันนามกันเลยค่ะ
ขอสวัสดีสุขความสวัสดี แด่ท่านญาติโยมทุกๆท่านครับอาตมาภาพ พระใบฎีกาสรัญ โฆสิโต เจ้าอาวาสวัดห้วยสรรพนามแห่งนี้ สำหรับการจัดงานผูกพระสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ของวัดห้วยสัมพันนามนะครับก็จะจัดในระหว่างวันที่ 2 ถึง 10 เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2562 รวม 9 วัน 9 คืนด้วยกัน ครับซึ่งใน การจัดงานในครั้งนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับญาติโยมสาธุชนมาปิดทองลูกนิมิตแล้วก็จะมีพิธีตัดหวายกันในวันที่ 11 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2562 ในเวลา 15:30 น.หรือบ่าย 3:30 น.นะครับก็ขอ เชิญชวนญาติโยมสาธุชน ให้มาร่วมพิธีกันในวันที่ 10 ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของการจัดงานผูกพระสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับทางวัดห้วยสามพันนามก็จะจัดพิธีหล่อ หลวงพ่อสำริดสูง3 เมตรแล้วก็รูปหล่อเหมือนหลวงพ่อพระธิการสำราญสุขวัฒโนนะครับเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดห้วยสามพันนามแห่งนี้นะครับซึ่งเป็น บุรพาจารย์ของวัดห้วยสามพันนามแห่งนี้เพื่อให้ญาติโยมได้ทำการสักการะบูชานะครับสำหรับวัดห้วยสามพันนามแห่งนี้ตั้งอยู่เลขที่ 119 หมู่ที่ 12 ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดมหานิกาย แต่เดิมวัดห้วยสามพันนามแห่งนี้ เป็นสำนักสงฆ์เป็นที่พักสงฆ์ ให้พระภิกษุจำพรรษากัน ซึ่งมีหลวงพ่อสนิท ท่านก็มาบุกเบิกเรียกว่ามา ถางป่า ที่กันดารแห่งนี้ให้เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ท่านก็จัดตั้งสำนักสงฆ์ขึ้นมา ต่อมาท่านมรณภาพลงไป ครับก็มีท่านพระอาจารย์สำราญ สุขวัฒโน จากวัดหนองตะเภาท่านก็มาสืบทอด ดูแลสำนักสงฆ์แห่งนี้แทน และเมื่อปีพุทธศักราช 2555 ท่านได้ทำเรื่องยกสำนักสงฆ์แห่งนี้ ให้เป็นวัด ตามพระพุทธศาสนา และได้ชื่อว่า วัดห้วยสามพันนาม ตามชื่อของหมู่บ้าน แห่งนี้ สำหรับชื่อห้วยสามพันนามนี้ก็เป็น เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จมา ท่านถามว่า ห้วยนี้ชื่ออะไร แต่ห้วยแห่งนี้มันก็ไหลผ่านหมู่บ้านต่างๆผ่านหมู่บ้านอะไรก็ชื่อหมู่บ้านแห่งนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ทรงพระสวนแล้วก็บอกว่าชื่อเขาเยอะดีนะก็เลยตั้งชื่อว่าห้วยสามพันนาม ก็ถือว่าเป็นมงคลกับหมู่บ้านแล้วก็เป็นมงคลแก่วัดจึงใช้ชื่อว่าวัดห้วยสามพันนามแห่งนี้นะครับวัดห้วยสามพันนามก็มีเนื้อที่ทั้งสิ้นคือ59 ไร่ สุดท้ายนี้ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพุทธรัตนะธรรมรัตนะ ตลอดจนสังฆรัตนะ บารมีธรรมหลวงปู่นาควัดหัวหินหลวงพ่อคำวัดหนองแก ซึ่งเป็นพระเถระที่ชาวอำเภอหัวหินให้การเคารพสักการะ ขอจงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกๆท่านขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ตลอดทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติคิดนึกตรงสิ่งใดได้ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม